นี่คือดินเพาะกล้าที่ครูทำไว้เมื่อ 7 วันก่อนนะครับ เป็นสูตรหมัก 7 วัน ที่ใช้สำหรับในการเพาะกล้านะครับสำหรับวันนี้ครูจะพามาทำดินเพาะกล้าที่ไม่ต้องหมักนะครับ เป็นสูตรเร่งด่วนทำแล้วใช้ได้เลย ดีไหมครับ ตามครูไปดูครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำ ทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับ เพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์ และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ และนี่คือตัวพีทมอสที่ครูซื้อมาจากร้านวัสดุทางการเกษตรนะครับ ราคา100กว่าบาทครับ แต่ตอนนี้ราคาถูกมากแล้ว 5 กิโลเนี่ยประมาณ 80 กว่าบาทเองนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าซื้อเอาก็แล้วกันไม่ต้องมานั่งทำก็สุดแท้แต่นะครับ แต่ความสุขของการทำเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าการที่ซื้อมาเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้นะครับ เอาให้เห็นเลยนะครับ ลักษณะของพีทมอสที่ทางซ้ายมือนี่เป็นพีทมอสที่ครูทำเองเมื่อ 7 วันที่แล้วนะครับ ลักษณะความนุ่มไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับ ทางซ้ายมือนี่นะครับเป็นพีทมอสที่ครูทำไว้เมื่อ 7 วันก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมครูแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ กดติดตามเข้าไปชมได้นะครับ วันนี้พีทมอสที่ครูจะทำเป็นพีทมอสสูตรเร่งด่วน <laughs> มาแล้วเพื่อนผู้ช่วยของครู วันนี้พีทมอสที่ครูทำจะเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ มีอุปกรณ์มีวัสดุอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตยกอันนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับส่วนแรกที่เราจะนำมาเป็นวัสดุในการทำก็คือ ไม่ใช่แมวเนาะ <laughs> ก็คือดินครับ นี่ดินวันนี้ครูว่าจะทำน้อยอีกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะน้อยได้แค่ไหน เอาน้อยแค่นี้แล้วกันนะครับ แต่ละส่วนก็จะใช้ดินนะครับ มาร่อนก่อนเนาะก่อนอื่นเราก็มาร่อนดินกันก่อนนะครับ ดินนี่เป็นดินปลูก อันนี้รูใหญ่ไปหน่อยเอาแล้วนะครับ เราก็ร่อนไปส่วนหนึ่งแล้ว ได้แค่ไหนเนี่ย โอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> ว่าจะไม่เยอะเยอะอีกแล้ว เอาประมาณนี้หนึ่งอวยเนี่ยเนาะ เอาละพอละได้เอาประมาณนี้นะครับ เป็นเกณฑ์ของ1ส่วน แล้วเราก็เอาใส่ภาชนะไว้ก่อนนะเป็นดินนะครับ ส่วนที่2จะเป็นครูจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่ครูหมักเอง เคยทำคลิปให้ดูแล้วเช่นกัน ติดตามดูกันได้นะครับ แปะลิงก์ไว้ข้างบนแล้วเหมือนกันนะ นี่เป็นปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยหมักสูตรปุ๋ยหมักวงตะข่ายก็ต้องเอามาร่อนอีกเหมือนกันแต่จริงๆนี่ร่อนแล้วระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ มาขอร่อนอีกทีนึง เอาทิ้งใส่นี้แล้วกันเนาะ แยกไป ก็ยังมีเศษหญ้า ที่เป็นวัสดุในการทำปุ๋ยหมัก ตกค้างมาบ้าง เล็กน้อย อ่ะพอแล้วเนาะ น่าจะพอแล้ว โอเค เยอะเห็นไหมล่ะ อันนี้เป็นส่วนประกอบของ อีกส่วนหนึ่งนะครับปุ๋ยหมัก1ส่วน เราเทไว้ตรงนี้ แล้วกันเนาะ นี่ครับปุ๋ยหมัก ต่อไปเป็น แกลบเผานี่คือแกลบเผานะครับ ก็ต้องเอามาร่อนอีกเช่นเดียวกัน แกลบเผานี่ก็ค่อนข้างจะละเอียดเลยแหละ ชื้นไปนิดนึงก็เลยจะร่อนยาก เอาเนาะตรงนี้มั่งดีกว่า เอาให้หมดไป โอเค เอาละมั้ง มากพอยัง เอาละ น่าจะพอ ส่วนที่3ก็เป็น แกลบเผาเนาะ แล้วก็ส่วนที่4เป็นแกลบเผาแล้ว มีอะไรอีก ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวต้องเป็นขุยมะพร้าวที่ ผ่านการล้างแล้วนะครับ ล้างไว้1แช่ไว้1คืนแล้วก็ล้าง 3-4 น้ำ เพื่อกำจัดสารแทนนินออก ไม่งั้นจะเป็นพิษเป็นภัยต่อพืชนะครับอ่ะ ก็มาร่อนขุยมะพร้าวกันอีกทีนึง ขุยมะพร้าวนี่ร่อนยากเอาตะแกรงนี้ร่อนแล้วกัน มันจะมีใยมะพร้าวติดอยู่บ้าง ขุยมะพร้าว1ส่วน ทุกอย่างวันนี้สูตร1ส่วนหมดเลยนะครับ พอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วโอเค โอเคพอแล้ว ก็เป็น ขุยมะพร้าวอีก1ส่วนนี่ ครบแล้วเนาะจากนี้ก็ จะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเป็นตัวให้ความชื้น โดยใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย2ช้อนโต๊ะผสมน้ำ5ลิตร จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่ก็ ทำเองอีกเหมือนกันละครับเนาะ ทำอย่างไรไปดูลิงก์ข้างบนนะครับครูแปะลิงก์ไว้แล้ว เพราะนั้นให้นักเรียนทำในห้องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ฟึบ1ช้อน2ช้อน เอาละ2ช้อนโต๊ะ เขย่านิดนึง แล้วเราก็เอามามิกปนกันเดี๋ยวก่อนอื่นขอมิกส่วนผสมแห้งก่อนนะครับ จะได้เข้ากันง่ายขึ้น เอาละทีนี้ก็ให้ความชื้น สักเล็กน้อยความชื้นแค่ไหน อย่างที่เคยเรียนไว้ทุกคลิปนะครับความชื้นแค่กำติดตีแตก ค่อยๆใจเย็นๆนะครับเหมือนการผสมปูนอย่าผลีผลามใส่น้ำเข้าไปเยอะตอนนี้ก็เขาก็กำลังกระจายตัวอยู่ เนี่ยกำติดแล้วนะครับเห็นไหมครับถ้าใส่เยอะกว่านี้ถ้าจะแย่นะ แต่ครูคิดว่าน่าจะพอแล้วกำติด ตีให้แตก กำโยน ตีแตกโอเคครับความชื้นขนาดนี้น่าจะใช้ได้แล้ว ไม่เติมแล้วนะครับเอาแค่นี้พอ อ่ะเก็บของก่อน ทีนี้เรามาดูวัสดุเพาะทั้ง3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้คือ พีทมอสที่ซื้อมา และนี่คือ วัสดุปลูกวัสดุเพาะกล้าที่ครูทำไว้เมื่อ7วันเปรียบเทียบเนื้อนะครับอันนี้จะมีความชื้น กว่าสักนิดนึงนะเปรียบเทียบเนื้อ เท่าที่ครูสัมผัสก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่นี้จะมีน้ำหนักสักนิดนึงในปริมาณ1กรัมเท่าๆกันเนาะส่วนอันนี้ ก็เนื้อก็จะเบานะครับอันนี้เนื้อจะเบาเปรียบเทียบกันนะครับว่า3ตัวนี้ เรื่องของสี ใกล้เคียงเพราะว่าอันนี้ไม่ได้หมัก อันนี้ จะเข้มกว่านะครับทางซ้ายมือจะเข้มกว่านะครับ เดี๋ยวครูจะใช้ วัสดุเพาะทั้ง3ชนิดนี้ในการเพาะเมล็ดผักสลัดเพื่อจะดูว่ามันให้ผลในการเพาะ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ไว้ติดตามครูในคลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อ YouTube จะได้แจ้งเตือนท่านเมื่อครูทำคลิปใหม่ๆออกมา ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติชมแล้วก็แนะนำให้กำลังใจครูนะครับ คลิปหน้าครูจะพาเพาะผักสลัดครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ